ที่ครับวันนี้จะมาสอนไอไออันนี้นะไอเล่นดนตรีที่คุณขอ ก็คือมาคุยกับคนนี้นะครับตอนแรกเขาจะให้เป็นแบบ
Hello.
ทำ จังหวะดนตรีให้ตรงกับที่ความเร็วของเราไวก่อนแล้วหลังจากนั้นอะ
Would you like to
กดที่เดิมอีกรอบหนึ่งมันก็จะไปให้เล่นเพลงละ
Great.
อันนี้ก็จะเล่นของลินนี่ให้ดูนะครับอันนี้จะเป็นปรับแต่งจังหวะซึ่งปรับแต่งได้เองเอาไปเล่นกับเพื่อนก็ได้กดอย่างนี้แล้วก็แชร์อะไรเงี้ยปรับปรับปรับแล้วก็ มันจะมีแชร์อยู่นะครับ ก็ อันนี้ก็ได้ตาม feel เลย ความเร็วก็แล้วแต่ชั้น แล้วก็จะมีลองเล่นแล้วก็มีแชร์ครับ แล้วก็เอาเลขตรงนั้นไปให้เพื่อนดู อันนี้เพลงเก่าๆของรอบก่อนๆนะครับ ว่ามีเวนตี้ติ๊กคลีดาวาลินโคเล่อะไรเงี้ยครับ ครับ อันนี้ก็จะเป็นลองนะคะ มีตั้งแต่ราชาปีศาจเราจะมาง่ายกันก่อนเนาะ ก็กดตามจังหวะเลยครับ ถ้าในโทรศัพท์จะกดง่ายกว่า เพราะว่า feel แบบเกมดนตรีเลยครับ แบบเนี้ยเนี่ยแบบอันนี้แตะเดียวครับ แล้วก็อันนี้แตะค้างจะถึงปลาย แค่นั้น ก็อันนี้ก็จะเป็นตาม พอถึงตรงนี้ก็ต้องกดต่ออะไรเงี้ยอืม มาลองครับ ก็ครั้งนี้ก็ครั้งแรกเหมือนกันครับ ไม่ได้เล่นเลย ประมาณนี้ครับ แล้วก็ กดให้ทัน ในคอในโทรศัพท์น่าจะกดมันกว่าแต่แบบนี่เล่นในคอมครับก็เลยแบบ ได้เท่านี้ กินมหาสนุก ถ้ามันสนุกนะถ้ามันเล่นในคอมอะแต่แบบเล่นในโทรศัพท์อะแต่พอดีเราโทรศัพท์เราไม่ไหวละ เราก็เลยมาเล่นในคอม เราก็ต้องทำใจเล่นไป มันไม่ชินอะปกติเล่นแนวนี้ในโทรศัพท์ตลอดเลย พี่นิวเป่าแทมเป็ตให้ดูนะครับก็ดูไปก่อน ประมาณนี้ครับ เขาเขาแบบมันไม่ชินไง มันก็เลยตั้งใจกดอยู่ เอาเล่นจนจบเพลงครับ ก็ไม่ได้มีอะไรละ พอห้าสิบคอมโบขึ้นมันก็จะเป็นลินเนตตามรายละเอียดที่มันบอกแหละ แต่เมื่อกี้เราไม่ได้อ่านเหมือนกัน <laughs> อะครับ แค่นี้ประมาณนี้ครับ อ่า ถ้าจะเล่นให้ถึงเพชรนะครับ เล่นจบแค่เดคูลัมก็พอครับ แต่ถ้าอยากเอาอย่างอื่นเพิ่มก็ หมายถึงว่าเล่นคะแนนระดับง่ายถึงเดคูลัม แล้วเดคูลัมคือเท่าไหร่ ไม่รู้ น่าจะผ่านครึ่ง ไม่ก็เจ็ดสิบประมาณนั้นครับ ก็ทำอย่างนี้ทุกเพลงครับ ลูป ถ้าขี้เกียจทำประจำวันก็มารับที่เดียวครับ แบบดองๆ แล้วก็มารับทยอยรับ ก็เหมือนอันนี้แป๊บนึงกดผิด เอ๊ะ หรือถูกแล้ว อ๋อ ผิดครับ ผิดผิด sorry อันนี้ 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 อันนี้ครับ เราก็ดองไว้เหมือนกัน นี่ ก็เนี่ย กดรับ กดรับไป ก็ประมาณนี้ครับ ก็จะเป็นแบบ มันจะทำตรงนี้ให้แทนอะ ไอ้ไอเนี้ย
Melusines are.
เพราะมันนับเป็นอีเวนต์ มันรับตรงนี้ได้ ใช่ แต่เราไม่รู้ว่าต้องใช้เท่าไหร่ เราก็เลย แต่ว่าวันนี้เราทำประจำวันไปแล้วนั่นเองครับ ก็ประมาณนี้ครับ ก็สู้ๆนะคน เราเป็นกำลังใจให้ เราก็เล่นในคอมไม่ค่อยเก่ง แต่ว่าในโทรศัพท์ฟินมาก คุณเล่นในโทรศัพท์เราว่าคุณทำได้ สู้ๆ เป็นกำลังใจ เจอกันคุณ เราสอนเท่านี้ มิไม่มีอะไรสงสัยก็ถามเราได้นะ จริงๆ เราพยายาม